สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องวันที่ 24 เมษายน 67 ครับ ตามที่ได้นัดกันไว้ครับพี่น้องเนาะ เลขนั่งเอาพ่อบินเดี่ยวครับผมนั่งเอาจากเหรียญโบราณหรือว่าเหรียญล่อหาโบราณครับผมครับ พ่อก็นั่งเอาคืนวันพระใหญ่ครับผมเมื่อคืนนี้ครับพี่น้องเนาะครับ คืองวดที่ผ่านมาเด้อครับพี่น้อง เลขนั่งเอาพ่อบินเดี่ยว ครับวันที่ 16 ที่ผ่านมา ได้ 859 เม็ดเดียวครับพี่น้องเนาะครับ เนี่ยครับผม เพิ่นกะจะเอาเหรียญนี่แหละครับพี่น้องเนาะไปเฮ็ดแล้วก็เฮ็ดมาแล้วครับผมเมื่อคืนนี้ครับ จังใดกับพิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเด้อครับพี่น้องหยิบจับลอตเตอรี่ไว้งวดวันที่ 2 พฤษภาคม 67 ครับก่อนที่จะไป รับชมรับฟังแนวทางตัวเลข นั่งเอากับพ่อบินเดี่ยว เก่ามาเชียร์กับขอขอบพระคุณพ่อเด้อครับผม เช่นเคยครับพี่น้องเนาะฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ในเด้อครับ ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลข นั่งเอากับพ่อบินเดี่ยวกันเลยครับ พ่อครับเก่ามาเชียร์สวัสดีพ่อบินเดี่ยวครับผม
ครับผม ครับผม
ครับพ่อ มาตามนัดครับผม ครับ
<laughs> ตามนัดเหรียญเดิมครั้งที่สอง
เลขนั่งเอาครับ ครับผม
<coughs>
ครับ
โอ้ขึ้นงามดีกันเลยแต่ว่าสิหมานสามตัวบ่งวดนี่
<laughs> อันสามตัวครับ
เออ
สองตัวสามตัวก็เอาพ่อสองตัวก็เอาครับผม
อืม ว่าแต่มันออกมาเนาะ
ครับ
<coughs>
เฮ็ดมื้อคืนนี่บ่พ่อวันพระ
โอ้เมื่อคืนนี่แหละ
ครับ ครับผม
มันก็ไปกันว่องใดๆนี่ตัว เจ้าของเหรียญเพิ่น
อ๋อ เพิ่นก็
มาแต่ชัยวัฒน์
นอนนำกันบ่พ่อ นอนนี่เลยติครับ
นอนนี่เลยนอนบ้านเลย
ครับผม โอ้จั่งใดก็ ขอให้มาคือเก่าครับผม
ออกมาแต่ชัยวัฒน์ออกมาแต่ตี 4
เอ้าเพิ่นอยู่ไชยวานบ่
เอออยู่ชัยวัฒน์
ครับผม
อยู่ในตลาดนั่นแหละ
อ๋อ สิได้ไปถาม <laughs> คนอยู่ใกล้กันตั่วนี่ครับผม
<laughs> โอ้ยงวดที่แล้วมันได้270,000งวดที่แล้วกาวสิฟันไปล้านไปเบิ่งมันสิคือบ่
ครับผม
ถ้าผู้ใดได้ยินว่าชัยวัฒน์ถือล้านแล้วก็แม่นล่ะเจ้าของผู้นั้นล่ะ
ครับ เอางวดนี้
เอา
ครับผม
เอาพร้อมแล้วเนาะ
ครับพ่อ
พร้อมแล้วก็โอเค ใส่ขืนดอกแรกก็ ตาน้อยชำเลืองเบิ่งแน่อยู่เห็นว่าก็ได้ปล่อยก็น้ำตาเทียนมันทำงานของเขาเองอ่ะ
<laughs> ครับผม
จะไหลหมุนล้วนก้นล้วนก้นล้วนก้นเป็นเลขศูนย์อ้าวคือมาจากสี่ก้อนเนาะวันนี้ว่าซั่นเนาะ
ครับ
<laughs> ก็เลขศูนย์เวทแล้วขาดปัดรถมาต่อบัดนี้ เอาเป็นเลขสอง
สอง
เลขศูนย์แล้วก็มาเลขสอง เลขสองแล้วก็มาเลขเก้า
เลขเก้าครับ
มันเลยเป็น029แต่ว่ากัดเลขหมู่นี้มันบ่มีหลักเนาะ
ครับ
มันก็หมุนเอาตัดเอา
หมุนเอาตัดเอาเด้อครับพี่น้อง
ตัดล่างบนเอา
ครับ งวดว่าหันพอว่า
แต่ว่า
อัน เลข มีร้อยมีจมเนาะพ่อเนาะ
แม่นงวดนี้บ่จมบ่นั่นมีแต่ลอยนำกันเบิด
อันนี้ร้อยนำกันหมดครับผม
แต่ว่ามันงวดตรงนั้นมันผิดสังเกตซั่นเด้
202 ครับ
ผิดสังเกตก็สิเน้นว่ามันจม59นี่มันเป็นจังไดหลอกตาหรือจังได ซั่นนี่ อันแปดนี่มันลอยอยู่บนก็ฮู้ว่ามันบ่อยู่บนอยู่สูงอยู่
ครับ
แต่59ติคิดว่ามันสิไปลงล่างหมดแล้วมันจมเนาะ
ครับผม
<laughs> ก็ไปเน้นให้กัน59 59อันตัว
<laughs> ออกมานำกันหมดเลยครับผม
มันแหละบ่แม่นมันละเป็น79
ครับ
หากันดันลงไปอยู่นำเขาเนาะคันเลือดเก้าจมอยู่ตัวเดียวก็ยังเพราะว่าเนี่ยเว้ย
ครับ
หาก็มาติดกับแปดก็โอเคอยู่แม่นบ่ <laughs>
ครับ
อันนี้สงสัยเพิ่นดึงผิดว่า <laughs>
<laughs> อันนี้ร้อยหมดเลยครับผม
อันนี้ร้อยเบิด
029ครับ ตัดเลนก็จะมี02 09 29ครับพี่น้องเนาะ ว่าเป็นเลขคำนวณนะครับผมเลขนั่งเอาไปได้ทั้งบนทั้งล่างครับ029
ถ้ามันอยู่นี่ก็มันถือบนสองตัวเขาก็จัดใส่สามตัวเขาก็เอา1
อัน
3 6เขาเสียบทั้งหน้า
136ครับผม
เขาเสียบทั้งหน้ามันก็เป็นสี่คู่พอดี เสียงโต๊ดตัว
136
พอเลขสูตรมันมาครบบนก็เท่านั้นเด้
ครับ ต้องติดเนาะพ่อเนาะ
มันต้องติด
เอา136เข้าไปแทรกในหันครับผม
136นี่มีโอกาสเตียงโต๊ดแหละ
ถ้าส่วนตัวพ่อเลยครับผม
ส่วนตัว มักไป มักที่สุดก็คือ192
192
สามตัวบน
ครับผม
มัก192
แต่ว่านับเทียนมันเป็น029ครับผม
อันนี้029 092
ครับ เอาลองเบิ่งครับพี่น้องเนาะอย่าลืมตัดเลนเด้อครับผมอย่าลืมตัดเลนแล้วก็ จะเอา136ที่พอบอกนี่เอาเขาไปแทรกนำครับผมหรือว่าพี่น้องมัก3ตัวเลยครับ029นี่แหละครับ ลองเบิ่ง บนล่างเด้อครับพี่น้องบนล่าง
มันก็บ่แน่เนาะเพราะว่ามันนั่นเลขแนวจังซี่เฮาก็คาดมันบ่ได้นะมันเปลี่ยนมาเองเนาะ
ครับผม
<laughs> เหรียญเพิ่นก็เอากลับขึ้นไปแล้วมื้อเช้านี้
อ๋อครับ
บัดงวดจิมนาก็ยังค่อยสิเป็นเหรียญใหม่
ครับผม เอาจัก2ครั้งที่พอ
เอาสองครั้งครั้งที่สามยันมันพลาดเพราะมันหยังดอก
ครับ สำหรับ
ครั้ง
ครับผมต่อเลยครับ
แต่ก่อนน่ะนะแต่ก่อนน่ะตั้งแต่เคยเฮ็ดมาตั้งแต่20 30 ปีไล่ไล่ไล่ขึ้นมาเฉลี่ยแล้วมาประเมินแล้ว ครั้งที่แรกเนี่ยมันสิมีโอกาสสามตัวบ่ตรงกับโต๊ด
ครับผม
ครั้งที่สองเนี่ยมันสิเป็นสองตัว หรือ สองตัวล่างสองตัวบนจังซี้
ครับ
ก็น้อยก็สิเข้าสามตัวคือเก่า
อ๋อ
แต่ว่าครั้งที่สามนี่ส่วนมากเพียงตัวเดียวก็เลยบ่ให้เพิ่นเอากลับขึ้นไป
ครับ เหรียญแรกนี่จะแหกมาเลยติพ่อ
ที่แรกนี่กัน ดอกแรกนี่อันนี้มีเท่าไหร่ทุ่มเลย
อืมครับ งวดนี้029ครับมีความเป็นไปได้ที่จะติด2ตัวครับผม มากกว่า3ตัว อันมี FC เพิ่นก็โทรมาอยู่ครับผมว่าเลขมีที่มานี่ยังเพิ่นยังติดต่อหรือว่าให้อยู่คือเก่าบ่พ่อ
อ๋อเลขมีที่มานั่นบ่ทันได้คุยกันเลย <laughs> ตั้งแต่ปีนท้องกันงวด
ครับผม
<laughs>
<laughs> ครับ
เพิ่นก็บ่โทรมาพ่อก็บ่โทรไปหาเพิ่น <laughs> แต่ว่าของเพิ่นได้ยินข่าวเรื่อยๆเลยแม่นอยู่แล้วเดี๋ยวนี้เพิ่นก็ได้หลายแล้วเด้ว่า
ครับผม จั่งใดก็ลองถามเพิ่นแหน่เด้อพ่อ เพิ่นสิให้คือเก่าบ่ครับผม
<laughs>
ครับลองเบิ่ง
ของเพิ่นเรียกว่าตัวเดียวก็แม่นของเพิ่นอยู่เด้
ครับ ตัวเดียวก็โอเคเลยพ่อ
อืม
ยืนหลักสิบตลอด เอา จั่งใดก็ จะมี อัน FC เอาเหรียญมาให้เฮ็ดอีกบ่พ่อหรือว่ามีเท่านี้
มีอยู่หลายเหรียญอยู่10กว่าเหรียญพุ่นล่ะ
อ๋อครับ
ใจเย็นๆไว้เบิดหมู่นี้แหละยังค่อยว่าใหม่
ครับพ่อ ครับ
<laughs>
<laughs> เอา มื้อนี้จะไปไสกับพ่อ
มื้อนี้ก็จักฮ้อนปานนี้จักสิอยู่ไหนละบ่อยู่บ่ได้ก็ออก
ไปเล่นน้ำ
เล่นน้ำเป็นตัว <laughs>
<laughs> ครับผม
หาเล่นน้ำแม่น้ำซักหมดแล้ว
ครับ โอ้ระวังนะเด้อพ่อ น้ำสักก็ถือว่าใหญ่ครับครับ
เออ มันฮ้อนมันมุดน้ำมันก็เย็นดีเด้ล่ะ
ครับผม <laughs> เก้ามาเชียร์กันสิรบกวนพ่อส่ำนี้เด้อครับพ่อขอบพระคุณพ่อบินเดี่ยวครับผม
ครับผม คร
อยู่ดีมีแฮงัครับพ่อ
บ ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ เอาครับพี่น้องครับผมครับได้มาแล้วเด้อครับผมเลขนั่งเอาพ่อบินเดี่ยวครับ2 พฤษภาคม 67ครับจากเหรียญโบราณครับผมเหรียญเดิมครับพี่น้องเนาะทำเป็นครั้งที่2ครับ ได้เลข มาเหมือนเดิมครับผม3ตัว029ครับพี่น้อง029ครับ ตัดเหรียญนำเด้อครับพี่น้องตัดเหรียญนำ02 09 29บนล่างครับผม ครับ พี่น้อง FC จะใส่เต็มๆ029ก็ได้ครับผมหรือว่าพ่อก็แนะนำว่า เลข136ต้องมีในบนของพ่อครับผมก็เลยอยากให้พ่อก็เลยอยากให้เอาไปแทรกใน เลขที่ ตัดออกมานะครับผม ครับส่วนตัวพอมัก192ด้วยครับพี่น้อง192คือเอา136ไปแทรก เลข2ตัวที่ตัดออกมาครับผม ครับเอาลองเบิ่งครับพี่น้องเนาะเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับผม ครับอย่าเผลออย่าพลาดครับพี่น้องบางหันเพิ่นกับ เข้า3ตัวครับผม3ตัว โตดครับพี่น้องเนาะ859ครับงวดนี้ได้029เป็นแนวทางเด้อครับพี่น้องซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล2 พฤษภาคม 67ขอให้พี่น้อง FC กล่องมาเชียร์น้ำเชียร์โชคดีครับผมถูกหวยเรื่องเงินเป็นน้ำกันสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ